คุณผู้ชมครับไปติดตามเรื่องราวของแพทริคกันหน่อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ยุติการเป็นคู่จิ้นกับเบสคำสิงห์ไปเนี่ยหลายคนก็ยังติดตามแพทริคอยู่นะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ยังติดตามการเคลื่อนไหวของแพทริคอยู่ในโซเชียลก็ดีนะครับคุณผู้ชมหรือว่าคอนเทนต์ก็ดีนะฮะซึ่งยังมีคนเนี่ยรอดูแพทริคอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ติดตามแพทริคนะฮะก็จะเห็นว่าแพทริคเนี่ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงคอมเมนต์วิจารณ์ต่างๆนะฮะก็ต้องยอมรับนะครับคุณผู้ชมว่าตั้งแต่แพทริคเนี่ยได้มีการเลิกจิ้นกับเบสคำสิงห์ไปเนี่ยก็ยังมีทัวร์เนี่ยไปลงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะฮะยังมีคนที่เข้าไปวิจารณ์ต่างๆนานาในคอมเมนต์ของ Instagram แพทริคอยู่นั่นเองครับคุณผู้ชมและแพทริคเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยแพทริคเห็นทุกคอมเมนต์เลยนะครับคุณผู้ชมแต่เลือกที่จะอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆนะส่วนคอมเมนต์ไหนที่มันแย่เนี่ยหรือว่ามันเป็นพลังลบเนี่ยก็เลือกที่จะไม่อ่านเลยก็ไม่สนใจไม่แคร์นั่นเองนะฮะส่วนใครที่ยังติดตามเนี่ยแพทริคก็บอกว่าจะรักษาแล้วก็ดูแลเขาไว้เนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครก็แล้วแต่นะครับมาชอบเราได้ทั้งหมดนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นคำพูดของแพทริคล่าสุดเลยหลังจากที่เงียบหายไปนะฮะตั้งแต่ยุติการเป็นคู่จิ้นกับเบสคำสิงห์นั่นเองนะฮะแล้วก็ล่าสุดอีกนะครับคุณผู้ชมสปาย SPD เนี่ยเพื่อนในแก๊งนะก็ได้มีการลงสตอรี่เอาไว้นะครับเป็นช็อตนิดเดียวสั้นๆดุกดิกนะครับคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าแพทริคเนี่ยซูบผอมลงมากๆนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากการลดน้ำหนักหรือเปล่านะหรือว่าช่วงนี้เนี่ยเครียดอะไรหรือเปล่านั่นเองครับคุณผู้ชมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยหน้าแพทริคเนี่ยจะตอบลงมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปล่าสุดที่ สปาย SPD เนี่ยได้มีการลงเอาไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะทั้งหมดเนี่ยมันยุติลงไปแล้วนะฮะและก็แต่ละคนเนี่ยก็เดินทางตามเส้นทางของใครของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะส่วนใครจะ support แพทริคเนี่ยก็ support กันไปนะครับคุณผู้ชมส่วนใครจะ support เบสคำสิงห์เนี่ยก็ยัง support กันไปนะฮะแล้วก็มีบางคนหรือว่าบางด้อมเนี่ยที่ยังเอ็นดูทั้งคู่อยู่เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมส่วนในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์มันจะกลับมาเป็นยังไงเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คงต้องให้เวลามันเยียวยาแล้วก็รอดูกันต่อไปสำหรับแพทริคแล้วก็เบสคำสิงห์นั่นเองครับคุณผู้ชม